สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับพามาชมนะฮะต้นบัวอเมซอนด่างนะฮะ นะครับ มีมาแบ่ง 2 กระถางนะครับ สำหรับต้นบัวอเมซอนด่างนะฮะมาดูกระถางที่1นะครับ นี่ นะฮะ กระถางที่1นี่โอ้แข็งแรงแล้วนะครับ มีใบ น่าจะ3 6 10 ใบมี11ใบกับอีก1หลอดนะฮะว่ารู้สึกว่าจะมี2ต้นหรือไงเนี่ยนะฮะดูนะครับ อ๋อต้นนี้น่าจะมี2ต้นใน1กระถางนะครับ สำหรับกระถางนี้นะครับ เป็นบัวเมซอนด่างนะฮะเป็นไม้ที่เลี้ยงในน้ำก็ได้นะครับ สวยนะครับ ใบ โตๆเขานะฮะต้นโตๆเขาจะใบใหญ่มากสวย เป็นไม้ที่สวยเลี้ยงง่ายแข็งแรงน่าเลี้ยงนะฮะแล้วก็ขายง่ายด้วยนะครับ นะฮะ ผมขายในราคากระถางละ300เท่านั้นเองนะครับ มี2กระถางนะฮะ นี่ ถ้าใครยัง ไม่มีใครอยากเลี้ยงนะฮะก็ทักมาได้นะครับรากเดินดีแล้วนะครับจัดส่งให้ฟรีด้วยนะครับ ส่งใส่ตะกร้าให้ฟรีนะฮะสำหรับกระถางละ300นะฮะ นะครับ ถ้าเอาคู่นะฮะเอาคู่ลดให้100นะครับ เอา2กระถางลดให้100เหลือ500นะฮะถ้าเอากระถางเดียวก็กระถางละ300นะครับสำหรับต้นบัวอเมซอนด่างนะครับนะฮะสวยแข็งแรงรากเดินดีนะฮะไปถึงก็ เปลี่ยนกระถางได้เลยนะครับนะฮะ รับประกันการจัดส่งนะครับ ส่งให้ฟรีนะฮะสำหรับ ต้นนี้นะครับ ลองดูนะครับ ช่องทางการติดต่อก็เหมือนเดิมนะฮะทักมาทางไลน์ก็ได้ทางเฟซก็ได้นะครับ นี่เลยนะฮะ นะครับ สวยครับมีสวยๆแค่2กระถางเองนะครับ นะฮะลองพิจารณาดูคลิปนี้จบเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเอาต้นใหม่ลงให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ